วันนี้ดูเป็นผู้ใหญ่จัง ดูเหนื่อยๆเนี่ยเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระกินเจ ดีก็ได้ถือศีลให้เขาด้วยเนี่ย สำหรับอาทิตย์ เป็นชื่อเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของกองพลที่หนึ่ง อาทิตย์ก็คือกองพลที่หนึ่ง จากไปด้วยอายุที่ยังน้อยอยู่ เลี้ยงเขาเนี่ยเขาอยู่แต่ในบ้านตลอด แต่ด้วยที่ว่าคนเก่าเลี้ยงก็ให้ปลาทูกินไงให้ตามมีตามเกิด ให้กินแมวครีมให้กินปลากระป๋องเนี่ยมันไม่โอเค แต่พอมันมาถึงมือติแล้วมันก็นะติก็ไม่ได้ตรวจเขาแต่แรก อาจจะเป็นว่าไตวายมันช็อกอะไรเงี้ย แต่ก็ไปได้สวยมาก ไปแบบ ไม่รู้ว่าไปตอนแรกบอกว่าไปเขาเงยหัวขึ้นมาติก็นั่งขำเมื่อเช้า บอกไปแล้วเงยยกหัวขึ้นมาเอ้าไอ้หอย แป๊บหนึ่งหลับไปเราก็นึกมันยังอยู่ ไปนิ่งๆเนี่ยไปแบบหล่อๆเนี่ย เดี๋ยวตี ทักทายท่านผู้ชมเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคะวันนี้นะ บ๊ายบาย